อ๋อสวัสดีครับ ท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอส เค สรติการนะผม ส่งงานครับผม เดี๋ยวเก็บขอดนิดหน่อยครับผม สองวันครับ กับเจ้า KOMATSU Pc ร้อยรุ่นห้าครับผม สองวันเสร็จครับผม ดินทรายเป็นเหตุครับ ทำไปได้ครับผม สองวันได้ส่งงานครับ โคกหนองนาโมเดล หนึ่งไร่ครับผม ช่างตรวจงานนี่งงเลยครับผม มาวัดคิวดินแล้วครับ ได้พันหกร้อยสี่สิบคิวครับ เลยไปร้อยสี่สิบคิวครับผม สองวันครับผม แต่ว่าผมมาไม่ทันช่างครับ ขุดเสร็จตั้งแต่บ่ายสามครับผม ฝนตกเลยหยุดครับผม กำลังเริ่มมาขุดต่อครับผม สองวันครับส่งงานกับทีมงานสรติการนะผม หรือ หรือชื่อย่อ ทีมงานสอก้านเอ็นกิ่งครับผม ติดต่อสอบถามได้ครับผม ขุดที่ถมสระ ขุดดินไปถมครับ ติดต่อได้ครับผม ราคากันเองครับผม คลองไส้ไก่ครับ เจ้าของนาถูกใจครับ มาชมเจ้า พี ซี ร้อยรุ่นห้าครับผมเก็บขอบนิดหน่อยครับผม ดินทรายเป็นเหตุครับ วันนี้อากาศดีครับผม แดดไม่ร้อนครับ เจ้ากล้วยหอมทำงานได้เต็มที่ครับผม บรรยากาศดีครับวันนี้ ดินสไลด์ครับทรายทรายขี้เป็ดครับผม ไม่เป็นไรครับเจ้าของนาพอใจครับผม เจ้าของนาพอใจ น้ำออกบ่อแรงมากครับผม เก็บงานครับผมสองวันเสร็จครับ ดินทรายเป็นเหตุครับผม ธรรมดานี่สามวันครับผม บ่อนี้ส่งไปเลยครับสองวัน ไต่ขอบเก็บขอบนิดหน่อยครับผม ของไส้ไก่ครับ หน้างานวันนี้อยู่ที่บ้านดอนหวายครับอำเภอดอนมดแดงครับผม หมดแล้วครับโคกหนองนา เดี๋ยว เจอกันครับเขมราช โคกหนองนาโมเดล ว่าจะขึ้นไปเยี่ยมเสียวุฒิรถไถซิ่งเขมราชครับผม ยังขายอยู่นะครับคันนี้ เปิดราคาที่หกสิบแปดต่อรองได้ครับผม รถใช้งานปกติครับ พาไปชม ผลงานครับผม ดินทรายครับ ใช้งานดีมากครับ KOMATSU นานทีเจอ เจอดินทรายครับ ถ้าคันนี้เจอดินทรายนี่ไวมากครับผม เจอดินแข็งก็ไวเหมือนกันครับ ใช้งานดีมากครับ KOMATSU ฝาข้างนี้เปิดยังยังไม่ได้ประกอบครับผม เปลี่ยนเกียร์ปั๊มไม่มีเวลาเลยครับ งานเร่งจัดครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปกับเจ้า ซี พี ร้อยรุ่นห้าครับผม เดี๋ยวไปซื้อน้ำมันก่อนครับผม พรุ่งนี้มีวิ่งดินต่อประมาณ แปดสิบ เที่ยวครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ